สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ต้น บอนนะคะ ที่ชื่อว่ากวนอิมนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ คุณปุ๊ให้มานะคะ คุณปุ๊ จาก ร้านศิวนาถศาลพระภูมินะคะ นี่ค่ะ เขามีหัวนะคะ หัวเล็ก แล้วก็รากเขานะคะ นี่ค่ะ เขาก็ให้มาหนึ่งต้นนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมมีอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่า เขายุบไปหรือว่าหัวเขาเน่าไปนะคะ เพราะว่าปลูกในแปลงผักนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมา ปลูกเขาใหม่นะคะ เอามาใส่กระถางเลี้ยงเองนะคะ อันนี้ก็เป็นของ คุณปุ๊นะคะ อันนี้รากเขาก็ยาวแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ตัดออกนะคะ กลัวเขาจะช้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเอาลงแบบนี้เลย ก็ ลองเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าตอนแรกบ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้สนใจอย่างว่านะคะ ปล่อยละเลย ปล่อยประละเลยนะคะ ตอนที่เขาฮิตกันก็ไม่ได้สนใจอย่างว่านะคะ ก็รู้สึกว่าจะมี FC ให้มานะคะ ก็ ไม่รู้ว่ายุบไปไหนนะคะ พอช่วงหลังมาตัด หญ้าเลยก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่แค่นี้นะคะ สงสัยจะต้องหาอะไร รัด แปลกนะคะ ใบเขาจะ นี่ค่ะ ใบเขาจะหันมาทางเดียวเหมือนอย่างกับ ฮองเฮานะคะ ก็อยู่ในแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกวนอิมนะคะ บอนที่ชื่อว่ากวนอิมนะคะ และเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นบอนขาวเหมือนกันนะคะ ชื่อว่าสหเดชะนะคะ นี่ค่ะ ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่เนาะ อันนี้ก็ FC ให้มานะคะจำไม่ได้แล้วนะว่าของใคร เพราะว่าตอนมานี่เขาไม่มีหัวนะคะ เขาเป็นไม้ ที่เป็นหัวผ่ามานะคะ มีชิ้นเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มีหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ก็ เอาไปปลูกไว้แล้วก็ลืมไปเลยนะคะ เพิ่งไปเจอเมื่อวานตอนเช้านะคะ ก็ เลยเอามาลง กระถางเหมือนกันเลยนะคะ เอามาลงพร้อมกันเลย ก็รอให้เขาแตกนะคะ จะรอดหรือจะร่วงก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ ก็เลยได้บอนขาวมา2ชนิดเลยนะคะ ส่วนบอนขาวชนิดนี้เป็นของ คุณปุ๊นะคะ จากร้านศิวนาถนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสหเดชะของบ้านไร่วังพยอมที่ปลูกไว้ ตั้งแต่ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่า FC คนไหนให้มานะคะ ก็จะเป็น บอนขาวนะคะนี่ค่ะ สหเดชะนะคะ เขาจะมีหูนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกวนอิมนะคะ เขาจะไม่มีหูข้างหลังนะคะ ก็คือจะเป็นลู่ลงมาเลยนะคะ สหเดชะใบก็จะสั้นนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะ หาหลักมา รัดเขาไว้สักหน่อยนะคะ เพราะว่าบังเอิญลืมนะคะ ปล่อยเขาไว้ ในตะกร้าคดเลยนะคะ ก็เอาค้ำพยุงไว้หน่อย ตอนนี้บาลังพยอมก็ได้ นำเขาลงหลักแล้วนะคะ ก็คือใส่หลักเดียวกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หาไม่ทันนะคะ เพราะว่าใกล้มืดแล้วนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็เลยได้บอนมา1ต้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ